ทีนี้กลับมาที่โรงเรียนบ้านหัวดอยเองมีโครงการรูปธรรมอะไรที่เขาลงมือทำไปแล้วบ้างคะเห็นว่ามีเยอะมากเลย
มีโครงการเยอะจริง ๆ ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัด ๆ อาจจะลองจัดกลุ่มดูได้นะครับ เช่นกลุ่มที่เน้นพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาวะนักเรียน
ค่ะ
อย่างโรงเรียนปลอดขยะส่งเสริมสุขภาพ
ครับ
ครับ กลุ่มที่เน้นยกระดับวิชาการหลักสูตรต่างๆ กลุ่มที่เน้นพัฒนาบุคลากร แล้วก็ระบบบริหารจัดการ ซึ่งกลุ่มหลังนี้แหละครับ ที่การใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลย
ขอยกตัวอย่างโครงการที่ใช้เทคโนโลยีเด่นๆ หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ก็จะมีโครงการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ด้านดิจิทัล ด้านคลาวด์โดยตรงเลย โครงการที่ใช้ Microsoft 365 หรือ School Office 365 เนี่ย เพื่อลดภาระงานเอกสารของครูของบุคลากร
ค่ะ ลดงานครู
ครับ การออกแบบระบบสารสนเทศของโรงเรียนให้ใช้งานง่าย ลดขั้นตอนที่มันซ้ำซ้อน แล้วก็การพัฒนาระบบประชาสัมพันธ์ออนไลน์ เพื่อให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร รายงานผลการดำเนินงานต่างๆ ได้สะดวกขึ้น
โครงการเหล่านี้มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า เขาไม่ได้ทำแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่พยายามบูรณาการเทคโนโลยีเข้าไปในหลาย ๆ ส่วนเลย ทั้งบริหาร การสอน การสื่อสาร
ถูกต้องครับ มันคือการขับเคลื่อนไปพร้อม ๆ กันหลายด้านเลย ทีนี้พอมีการใช้ข้อมูลดิจิทัลมากขึ้น จัดเก็บข้อมูลสำคัญๆไว้เยอะแยะ สิ่งที่ต้องตามมาคู่กันเสมอเลยก็คือเรื่องความปลอดภัย
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็การมองไปถึงอนาคตด้วย
ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ยิ่งข้อมูลเยอะ ยิ่งเชื่อมต่อออนไลน์ ความเสี่ยงก็ยิ่งสูง การป้องกันข้อมูลรั่วไหล หรือ Data Loss Prevention DLP
อ๋อ DLP
ครับ
เป็นระบบที่ช่วยตรวจจับป้องกันการส่งข้อมูลสำคัญออกไปข้างนอกโดยไม่ตั้งใจ หรือการใช้ Vault ใน Google Workspace for Education ที่เหมือนเป็นตู้เซฟดิจิทัลนะครับ
ค่ะ เก็บข้อมูลสำคัญ
ครับ เก็บข้อมูลสำคัญตามข้อกำหนดกฎหมายต่างๆ ดังนั้นการปฏิบัติตามพรบคอมพิวเตอร์ หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ต้องเคร่งครัดมาก
รวมถึงเรื่องลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาด้วยใช่ไหมคะ ทั้งของที่โรงเรียนสร้างขึ้นหรือของที่นำมาใช้
แน่นอนครับ ต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีประเด็นที่มองไปข้างหน้าคือเรื่อง AI หรือปัญญาประดิษฐ์
อ่า AI มาแล้ว
ครับ แม้ปัจจุบันอาจจะยังไม่ได้นำมาใช้ในระดับที่ซับซ้อนมาก แต่ก็เริ่มมีการพูดคุยถึงแนวทางการนำ AI มาใช้อย่างมีจริยธรรมและก็น่าเชื่อถือ
น่าสนใจค่ะ มีแนวทางชัดเจนไหมคะว่าจะนำ AI มาใช้ยังไง
แนวทางที่พูดถึงกันนะครับ คือการสนับสนุนให้เกิดการสร้างจรรยาบรรณโดยสมัครใจในการใช้ AI โดยอิงตามหลักการที่ได้รับการยอมรับ อย่างเช่น แนวทาง AI ที่น่าเชื่อถือของสหภาพยุโรป
อ๋อ อิงจาก EU
ครับ
ที่เน้นเรื่องความโปร่งใส ความรับผิดชอบ ความยุติธรรม แล้วก็คำนึงถึงผลกระทบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม รวมถึงการให้ความรู้บุคลากรนักเรียนเกี่ยวกับ AI ด้วย แล้วก็การออกแบบการใช้งานที่มันครอบคลุมทุกคน
เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ดีมากๆเลยครับ คือไม่รอให้เทคโนโลยีมาถึงแล้วค่อยคิด แต่เริ่มวางกรอบความคิดเรื่องจริยธรรมควบคู่กันไปเลย
ค่ะ ผมสรุปแล้วนะคะ เส้นทางการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลของโรงเรียนบ้านหัวดอยเนี่ย เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย คือมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ต้องการไปให้ไกลกว่าแค่มาตรฐาน
ครับ การลงมือปรับปรุงระบบบริหารจัดการภายในให้มันคล่องตัวด้วย ICT การนำเทคโนโลยีมาใช้ในห้องเรียนอย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็น
การมีโครงการรูปธรรมรองรับ
ครับ การเปิดรับความรู้จากภายนอก อย่างการไปดูงานที่ญี่ปุ่น แล้วก็การให้ความสำคัญสูงสุดกับเรื่องความปลอดภัย แล้วก็จริยธรรมในโลกดิจิทัล
ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดตามมาเหมือนกันนะคะว่าโมเดลการพัฒนาแบบโรงเรียนบ้านหัวดอย ที่ดูเหมือนจะทำอย่างรอบด้านเป็นระบบขนาดนี้เนี่ย จะสามารถเป็นต้นแบบหรือว่าเอาไปปรับใช้กับโรงเรียนอื่น ๆ
ครับ
ที่อาจจะมีทักษะบริบท หรือความท้าทายที่แตกต่างกันได้จริงไหมมากน้อยแค่ไหน
นั่นสิครับ หรืออีกมุมหนึ่งที่น่าขบคิดก็คือ การที่เราลงทุนลงแรงปลูกฝังความเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีความรับผิดชอบ รู้เท่าทัน ให้กับเด็กๆ ตั้งแต่ในรั้วโรงเรียนแบบนี้
ค่ะ
มันจะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมในภาพรวมระยะยาวได้อย่างไงบ้าง โดยเฉพาะในยุคที่สังคมออนไลน์มันมีอิทธิ